สวัสดีจ้าพบกับช่องครอบครัวจิเหลินนะจ้าเนาะ อันนี้แม่แก้วตาเนาะ ยามแลงเฮาเอามาผูกอยู่กกหลักกลางแจ้ง หา มาเหตุผลที่ผูกกลางแจ้งก็เพราะว่า บางเทื่อลางหายามคืนฝนตก มาแล้วบัดนี้ ย้านกกต้นไม้มันล้มเนาะ ก็เลยต้องเอาเขามาผูกไว้กลางแจ้งเพราะว่าเราบ่มีโรงนำเพิ่นเนาะ แดดร้อนหลาย เล่นน้ำจนโตแดงหมด เอาน้ำใส่ขี้ดินให้เขาเล่น โตแดงหมด แดดกำลังร้อนเลยเนาะจ้าเนาะ แดดกำลังร้อนหลาย มื้อนี้บ่ทันมีหญ้าให้แม่แก้วตาเลย สิได้ไปตัดหญ้า แดดอ่อนๆจักหน่อย จั่งสิไป แม่แก้วตากินอ้อย ตอนกลางวันนี่ เราจะติดปอกเขา พอตอน ค่ำมาเราจะ ถอดให้เขาได้แบบว่า ได้นอนง่ายๆสบายๆ จะปล่อยขาเขา ปล่อยอิสระเขาจักหน่อยตอนกลางคืน อันนี้ยายยายที่ผูกมาก็ให้เขา ได้ย่างแบบสบายๆ ถอด ปอกออกให้เขา แดดกำลัง ห่มเริ่มจะมา มาให้เขาอยู่แล้วเริ่มจะห่มแล้วที่ผูกเขา เริ่มห่มสิมาแล้ว แดดลมจะแดดแดดสิลมลมสิตกแล้วเนาะจ้าเนาะนี่ อากาศกำลังจะดีแล้ว อากาศเริ่มเย็นแล้ว เริ่มมีแห้งแล้ว เริ่มจะบ่ฮ้อนแล้วนี่ อยู่ให้เขาอยู่แบบธรรมชาติบ่มีโรง บ่มีโรงสร้างนำเพิ่นบ่มีฮ่ม ตอนยามคืนถ้าว่าสิผูก ตอนที่ผูกยามยามกลางวันนี่ก็ ต้นไม้มันหลาย ย้านเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งน้องจิเหลินเนาะจ้ะเนาะย่างง่อมๆอยู่พุ่น โอ้น้องจิเหลิน กลับจากขายกล้วยออนไลน์มา น้องจิเหลินหาเงินเลี้ยงแม่ได้บัดนี้ หาเงินพอซื้อ สับปะรดให้แม่กินนำ น้องจิเหลินก็กินนำ เพราะว่า เขา บ่มีอันนี้กินเนาะบ่มีอาหาร มีแต่หญ้าหญ้าก็อ่อนอ่อนเขาก็บ่ค่อยกิน แบบว่ามันเพิ่งถูกฝนใหม่ หญ้าก็ได้ หญ้าอ่อนช้างก็บ่ค่อยกินเด้อเขาก็ย้านแบบว่า กินแล้วมันอันนี้ท้องเขา บ่ บ่เป็นผลดีต่อท้องเขาเขาก็บ่ค่อยกิน หญ้าอ่อนแบบว่ามันสิเฮ็ดให้ท้องเสีย เขาก็รู้คือกันเดะตัวของเขาเองช้างก็ได้ จะบ่กินกัน นี่น้องจิเหลิน กลับจากขายกล้วยออนไลน์ หาเงินพอซื้อ สับปะรดให้แม่ได้กินนำ บ้านนอกคอกนาเฮามันก็หาเงินยากเนาะจ้ะเนาะ หาอยู่หากินยากอัน โควิดมารอบสามแล้วแฮ่งแต่ระบาดหลายบัดนี้ ตายทันแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เงินทองของแก้วก็หายากเนาะ เฮ็ดจั่งใด ถ้าบ่ได้พ่อแม่ เอฟ ซี ช่วยเหลือก็โอ้ยหมู่ช้างนี่ตายกันหมดเลยนี่ ขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่ เอฟ ซี ขอบคุณคุณแม่เจี๊ยบที่ฝาก วิตามินซีมาให้น้องจิเหลินเด้อให้ ให้เพไอให้แม่ของไพเลิฟ อันนี้มาให้ เป็นสะพานบุญเอามาให้น้องจิเหลินเมื่อคืนนี่จ้า ขอบคุณหลายๆที่ยังคิดฮอดน้องจิเหลิน อันนี้ให้น้องจิเหลินได้อยู่ได้กินนำ ขอบคุณหลายๆ พูนห่มน้องจิเหลิน น้องจิเหลินก็พอได้อยู่ห่มอยู่เด้อจ้าเด้อ ถ้ามื้อใดฝนตกค่อยเอาเขาเอาเขา ค่อยเอาเขาเข้าบ้าน มื้อใดฝนบ่ตกเราก็เอาเขาไว้ข้างนอก แบบนี้แหละ มื้อนี้ ขอโทษขออภัยที่ติดปอกเขาเพราะว่า เขาย่างบ่อยเกิน ก็เลยต้องติด ปอกเขา ย่างหลายโพดย่างจนจ่อย ก็ว่าให้เขากินหลายอยู่เดะล่ะ ย่างดุโพดจ่อยหมดแล้ว น้องจิเหลิน เอาสุดท้ายนี้บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะเนาะ ฝาก ช่องครอบครัวจิเหลินนำแหน่เด้อจ้าเด้อฝาก กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้น้องนำแหน่ ซอยผลักดันช่องน้องนำแหน่พอน้องได้เฮ็ดลงไวๆแหน่เด้อจ้าเด้อบ่ฮู้ คนเฒ่าเฮ็ดคลิปเนาะจักสิหาวิธีใดดอก พอให้น้องได้มีโรงอยู่นำเขานี่ ขอบคุณหลายค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ